สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทองยศ อุกกัง จะมาแนะนำอำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา
อำเภอห้วยแถลง ได้ชื่อของลำห้วยเป็นชื่อของอำเภอ โดยมีต้นกำเนิดจากทางน้ำฝนไหลจากสันเขาอยู่ทางทิศตะวันตกของที่ตั้งอำเภอ มีลำห้วยสี่สายคือ ลำห้วยสะมะค่า ลำห้วยเหวห้า ลำห้วยหยะหยาย และลำห้วยกะเพรา ไหลมารวมกันระหว่างบ้านโนนสำราญ หมู่ที่ 9 ตำบลเมืองพลับพลา ซึ่งสมัยโบราณเรียกว่า ลำห้วยกะเพรา ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นลำห้วยแถลง
คำว่าแถลงมาจากชื่อของพันธุ์ไม้เถาวัลย์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเรียกกันในภาษาถิ่นว่า เครือแถลง มีอยู่ตามลำห้วยโดยทั่วไปของท้องถิ่น เป็นเถาวัลย์ใบเป็นกลีบเหมือนชงโค ส้มเสียว ขึ้นตามป่าที่ชื้นริมห้วย ชาวบ้านตัดมาทำหนังตองแอก รองใต้คอควาย สำหรับการไถนา เนื่องจากสามารถดัดขึ้นรูปได้
เมื่อปี พุทธศักราช 2473 ได้สร้างทางรถไฟถึงอุบลราชธานี ผ่านตำบลหินดาด ตำบลงิ้ว อำเภอพิมาย พลเมืองต่างถิ่นได้เดินทางอพยพตั้งบ้านเรือนประกอบอาชีพโดยอาศัยลำน้ำจากลำห้วยแถลงบริโภคและใช้สอย จึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่า ห้วยแถลง ขึ้นอยู่ในการปกครองของตำบลงิ้ว อำเภอพิมาย
พ.ศ. 2506 ทางราชการยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอห้วยแถลง
ปราสาทหลุงตะเคียน เป็นปราสาทในวัฒนธรรมขอม
ที่มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบปาปวนต่อยุคนครวัด
สร้างในราวพุทธศตวรรษที่ 16-17
ปราสาทตั้งอยู่ที่บ้านตะเคียนทอง หมู่ที่ 14 ตำบลหลุงตะเคียน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา
เป็นโบราณสถานลักษณะเป็นเนินดินสามเนินอยู่ติดกัน
บางส่วนถูกขุดลอก โดยเฉพาะที่ปราสาทประธานถูกขูดให้เห็นด้านหน้า
มีเสาประดับกรอบประตู
และชั้นคว่ำข้างประตูที่ด้านหน้าและด้านทิศใต้ ซึ่งแกะสลักลายดอกประจำยาม